Nopadol's Story, a life changing story.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nopadol's Story Podcast นะครับ วันนี้กลับมาที่เล่มนี้นะครับ Getting Back to Happy เขียนโดยคุณ Mark and Angel Chernoff นะครับ เป็นเป็นหนังสือที่ผมค่อยๆทยอยรีวิวนะ แต่ว่าคาดว่าตอนนี้น่าจะเป็นตอนสุดท้ายแล้วล่ะ ที่จะดึงบทความมาจากเล่มนี้นะครับ เดี๋ยวจะมีอีกอีกอีกหลายๆเรื่องนะครับ ที่จะนำมาฝากนะครับ วันนี้เนี่ยจะเป็นบทความที่เขาเขียนเรื่องเกี่ยวข้องกับเรื่องที่คนที่มีความสุขมักจะทำนะ ผมคิดว่าอาจจะเป็นตัวอย่างที่เราอาจจะลองลองเอาไปทำส่วนตัวของเราก็ได้นะครับ เผื่อจะเป็นประโยชน์ อ่ะ เริ่มต้นเลยครับ อันแรกเนี่ยคือ คนที่เขามีความสุขเนี่ยเขาชอบให้คนอื่น ให้ไม่ได้ให้หมดเนื้อหมดตัวนะ ให้ในสิ่งที่ตัวเองจะให้ได้นะครับ ลองลองลองนึกภาพแบบนี้ดูนะฮะ ถ้าเราแบบเอาเอาเรื่องเงินกัน พอเราพอเราพอจะมีเงินอยู่บ้างเนี่ย เราเห็นคนที่เดือดร้อน คนที่เขาด้อยโอกาส แล้วคุณให้เงินเขา คุณมีความสุขทันทีนะ คุณมีความสุขทันที บางคนบอกโหอาจารย์อย่างนี้เราก็ไม่มีไม่มีทางมีความสุขสิ เงินไม่ไม่พอใช้อยู่แล้ว ให้ความช่วยเหลืออย่างอื่นก็ได้นะ ให้การช่วยเหลือแบบแรงกายนะ ไปช่วยเป็นวอลันเทีย เป็นอาสาสมัคร ให้คำแนะนำ ให้อะไรหลายๆอย่างนะ ส่วนตัวผมเนี่ย ผมผมต้องขอบคุณ ผมพูดมาไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้งแล้วว่าการทำพอดแคสต์เนี่ยผมช่วยผมได้เยอะมากเลย คือจริงๆหลายคนกรุณาให้เกียรตินะ บอกอาจารย์มันช่วยช่วยพอฟังพอดแคสต์อาจารย์แล้วแบบจิตใจมันมีความสุขมันดีขึ้น แค่นั้นผมก็มีความสุขนะ นี่ผมไม่ต้องจ่ายเงินอะไรไปมากมายนะ นอกจากค่าค่า host นะ คือคือทำพอดแคสต์มันก็มีค่าใช้จ่ายในการเช่า host เพื่อที่จะเอาเอาไฟล์เสียงเราไปลงเนี่ย นอกนั้นไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรมากนะ ก็เป็นเวลามากกว่า แต่อย่างเงี้ยความสุขเกิดนะ ความสุขเกิดที่จัดมาได้ หนึ่งพันเจ็ดร้อย กว่าตอนเนี่ย ก็เพราะเรื่องนี้แหละนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่จำเป็นต้องเงิน ถ้าใครมีเงินช่วยได้ ผมก็ผมก็มีบางส่วนบางอย่าง เช่นรายการหนังสือเพื่อการทำบุญเนี่ย ก็อ่านหนังสือจบแล้วใช่ไหม เก็บไว้ก็ฝุ่นเกาะ ก็เอาไปเลย ไปเปิดประมูลในเพจ Nopadol's Story เนี่ย หลังๆอาจจะไม่ค่อยมีเวลาไปประมูลมากนะ เก็บหนังสือที่อ่านจบไว้เต็มไปหมดเลย เดี๋ยววันหลังไปไปประมูลทำอยู่เรื่อยๆนะ ประมาณ สองสัปดาห์ครั้งเลยประมาณนี้ เสร็จแล้วเนี่ย ก็เอาเงินที่ได้เนี่ยไปบริจาค บริจาคอะไร บริจาคสำหรับผู้ป่วยยากไร้อะไรต่างๆนะ ซื้อเครื่องมือแพทย์อะไรพวกนี้ ก็ก็บริจาคมาตลอด ก็มีความสุขดีนะครับ อ่ะ อันที่สองนะ คือคนที่มีความสุขมักจะปฏิเสธคนเป็น คือ คือถ้าเป็น มิสเตอร์ Yes เนี่ย ความสุขเราจะยาก ถามว่าทำไม ก็ประสบการณ์ตรงผมเองอะ ผมแต่ก่อนเคยเป็น มิสเตอร์ Yes ก็คือใครทำอะไรบางทียังไม่รู้เลยต้องทำเมื่อไหร่ยังไงตอบรับแล้ว ได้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  วันหนึ่งก็ burnout วันหนึ่งเราก็แบบเครียด ไม่มีเวลาสุขภาพก็ทรุดโทรมนะ ความความสุขเราก็หายไป คือต้องรู้จักปฏิเสธได้ คือไม่ได้บอกว่าให้ปฏิเสธทุกเรื่องนะ จะไม่ช่วยเหลือใครเลยเห็นแก่ตัวไม่ใช่นะ เราช่วยเท่าที่เราจะช่วยได้ในเรื่องที่เราเกี่ยวข้อง เรื่องที่เรามี contribution ให้ผมไปช่วยบรรยายเรื่อง โอ เค อาร์ ผมยินดี แต่พอมาให้ผมบรรยายเรื่อง digital marketing ถึงแม้ว่าจะแบบ อืม ก็แต่ศึกษาหน่อยก็คงบรรยายได้อะไรเงี้ย แต่ไม่มีความสุขอะอย่างนั้นนะ แล้วก็เครียดแล้วเสียเวลาเราด้วยนะ ข้อที่สามนะ ต้องเป็นคนรู้จักขอบคุณ ผมพูดอยู่หลายหลักหลายตอนแล้วผมอยากจะเชียร์อีกรอบหนึ่งได้ไหม Gratitude Journal มาเขียนเถอะ Gratitude Journal แปลว่าอะไรครับ แปลว่าก่อนนอนนะ เขียนสิ่งที่ดีๆ ขอบคุณ เขียนคำว่าขอบคุณเลย ขอบคุณที่วันนี้ได้อ่านพอดแคสต์ ขอบคุณที่วันนี้ได้ดื่มกาแฟ ขอบคุณที่วันนี้ได้สอนหนังสือ อะไรก็ได้ที่เป็นสิ่งดีๆอ่ะ แล้วดีนี่ไม่จำเป็นต้องแบบ ต้องได้รางวัลศิษย์เก่าดีเด่น หรือว่าจะต้องได้แบบครูดีเด่นเลย ไม่ต้องขนาดนั้น ได้ดื่มกาแฟก็ขอบคุณได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยลองเขียนเวลาเรารู้สึกขอบคุณเนี่ยนะ เราจะมีความสุขโดยอัตโนมัติ บางคนบอกอาจารย์เขียนมาตั้งนานแล้วไม่เห็นมีความสุขเลย มันไม่ได้มันไม่ได้ออกฤทธิ์แบบนั้นนะ คือผมเคยตั้งข้อสังเกตเหมือนกัน ตอนผมทำ gratitude journal ใหม่ๆอ่ะ เขียนไปแล้วแบบเหมือนตลกว่ะ ขอบคุณที่กินอาหารอะไรเงี้ย ตลกขำว่ะ ขอบคุณที่ดื่มกาแฟจะบ้าเหรอ ดื่มกาแฟแล้วมันจะอะไรนักหนา ขอบคุณทำไมอะไรเงี้ย ตอนแรกๆผมก็คิดนะ ดูมันดูหลอกตัวเองไงก็ไม่รู้ แต่พอทำไปเรื่อยๆจิตใจมัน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 ดีขึ้นน่ะ ผมสังเกตเองนะ อันนี้เอาประสบการณ์ส่วนตัวก็แล้วกันนะ คือเราจะเริ่มรู้สึกมีความสุขได้ง่ายขึ้น เราจะมองรอบข้าง เราจะโฟกัสกับความสุขได้ง่ายขึ้น เออ แบบนี้แล้วกันนะ อ่ะ อันที่สี่นะ พยายามมองโลกในแง่บวก ก็อีกอ่ะ บางคนก็ชอบว่านะว่า โหย พวกนี้นี่ทุ่งหญ้าลาเวนเดอร์ ชีวิตมันลำบากจะตายไปมามองแง่บวกทำไม คือ คือผมก็ไม่ได้ห้ามท่านนะ ท่านอยากจะมองแง่ลบก็มองได้นะครับ ผมว่าเป็นสิทธิ์ของแต่ละคนแหละในการดำเนินชีวิต แต่สำหรับผมอะส่วนตัวการมองแง่ลบมันไม่ได้ช่วยแก้ปัญหาไง คือถ้าสมมุติว่าเรามองแง่ลบเสร็จแล้วแล้วเราปัญหามันหายเนี่ยผมจะเชียร์ให้มองแง่ลบเลย สมมุติเราโกรธอะ คือ คือโกรธผมไม่ได้ห้ามนะ แต่ถ้าเกิดเราเอา เอาความโกรธมันเป็นนิสัยเราเลยอะ รถติดก็โกรธหัวฟาดหัวเหวี่ยง แล้วรถมันหายติดไหมล่ะ ถ้ารถมันหายติดโกรธเลยครับ ต้องโกรธให้เต็มที่เลย แล้ว แล้วรถมันจะหายติดโอเคเลย แต่ในที่สุดรถมันก็ติดเหมือนเดิมป่ะ แล้วเราไปหัวฟาดหัวเหวี่ยงอะ ตัวเราก็เหนื่อย ตัวเราก็เครียด ใช่ป่ะ มองโลกในแง่บวกบ้าง รถติดอาจจะทำให้ท่านได้ฟังพอดแคสต์ Nopadol's Story มากขึ้นก็ได้ บางคนบอกเนี่ยบวกแล้วเหรอ คือเอางี้ฟังเพลงฟังอะไรก็ได้นะ รถติดทำให้เราอยู่กับครอบครัวนะ ได้พูดคุยกับครอบครัวมากขึ้นก็ได้ สุดท้ายเนี่ยมันไม่ได้หลอกตัวเองมันเป็นความจริง แต่เราโฟกัสเรื่องนี้จิตใจเราดีขึ้นไหม แล้วบางครั้งนะ ไอเดียต่างๆได้มาจากจากรถติดนะ ผมผมผมหลายหลายเรื่องเลยนะที่ผมได้ได้คิดได้ทำเนี่ยบางทีขับรถฟังพอดแคสต์แล้วแบบเฮ้ย เออว่าทำไมเราไม่ทำอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ ข้อห้านะอย่าไปยึดติดกับความสำเร็จความล้มเหลวมากนะ ชีวิตเราเนี่ยมันมีทั้งบวกทั้งลบอ่ะ ถ้าไปยึดติดทั้งความสำเร็จทั้งความล้มเหลวนะเราก็จะผิดหวัง เฮ้ยเรื่องนี้ฉันจะต้องทำให้ได้นะฉันทำได้แล้วแบบฉันจะมีความสุขมากเลยแต่ถ้าฉันทำไม่ได้นะฉันจะมีความทุกข์มากเลยยากนะชีวิตมันยากเลยนะเพราะว่ามันต้องมายึดติดกับสิ่งที่เรา control ได้ยากอะความสำเร็จเรา control ไม่ได้อยู่แล้วอะ ไม่ว่าเราจะทำยังไงสมมุตินะผมอัดพอดแคสต์เนี่ยผมมายึดติดกับความสำเร็จโดยการนับจำนวนคนฟังอย่างเดียว โหถ้าผมไม่มีคนฟังคนฟังไม่ถึงเท่านั้นเท่านี้ผมเครียดเลยนะใช่ครับผมตั้ง โอ เค อาร์ ไว้นะผมมีจำนวนดาวน์โหลดต่อวันนะผมอยากได้สัก สองหมื่น ดาวน์โหลดต่อวันแต่ผมไม่ได้ยึดติดไงตั้งเป้ากับยึดติดนี่คนละเรื่องนะ สองหมื่น ได้ไหมไม่ได้ปัจจุบันก็ประมาณ หมื่นสองพัน หมื่นสามพัน เองครับห่างไกลเป้าเยอะแยะ แต่ถามว่าผม fail เลยไหมผมรู้สึกว่าโอ้เลิกทำแล้วเว้ยทำมาตั้งนานตั้ง หนึ่งพันเจ็ดร้อย ตอนแล้วไม่เห็นมีคนฟังเลย หรือผมเขียนในเพจผมอะ เขียนแล้วผมยึดติดผมผมมีเป้าหมายนะผมก็อยากปีนี้ให้เพจมีคนไลค์ถึงแสน แต่ตอนนี้ถึงไหมไม่ถึง แปดหมื่น กว่าคน follow อยู่ ถ้าเกิดผมยึดติดมากนะโหอะไรวะเพจคนอื่นเขา สี่ห้า แสนไอ้นี่ทำทุกวันยังไม่มีคนไลค์เลยอะไรเงี้ยเลิกทำดีกว่าเราก็จะมีแต่ความทุกข์อะ แค่นี้ก็ดีมากแล้วนะโฆษณาหนังสือเลยคือคือ แปดหมื่น ก็โอ้โหมาจากไหนตอนไหนแล้วบางคนบอกอาจารย์ก็ไม่ถึง แปดหมื่น เนี่ยอาจารย์ก็บอกได้แต่ แปดหมื่น ก็ดีมาก สองพัน ก็ดีดีกว่าศูนย์นะเอางี้แล้วกันเพราะผมก็เคยผ่านหลักที่ท่านอยู่จนจนปัจจุบันน่ะถ้าท่านยังไม่ถึง แปดหมื่น นะผมเคยผ่านหลักนั้นมาหมดแล้วผ่านหลักไหนอะหลักผมก็เริ่มจากเหมือนที่ท่านเริ่มอะหลักศูนย์นั่นแหละ แล้วผมก็ไม่ได้ประสบความสำเร็จภายในห้า ห้าวันสิบวันที่ไหนอะผมก็ทำของผมมาเรื่อยๆนี่แหละแต่ทำด้วยความสุขเนี่ยมันมันไม่พอมันไม่ยึดติดเนี่ยมันไม่เครียดมันไม่เครียดมันก็ไม่มีมันก็มีความสุขได้ง่ายเออ ถัดไปก็ข้อหกนะให้เรามองคำปฏิเสธว่ามันเป็นเครื่องป้องกันเราจากสิ่งที่มันมันมันไม่ใช่อ่ะเออ สมมุติว่าคุณไปสมัครงานนะแล้วเขาไม่รับคุณเนี่ยอย่าไปเศร้าเสียใจว่าโอ้ยฉันมันเป็นคนที่มันไม่ได้เรื่องเนี่ยสมัครงานก็ไม่ได้เซ็ง คือคือเซ็งได้แหละมนุษย์มันก็เซ็งได้แหละเวลาเราไม่ได้ตามหวังนะแต่แต่ให้มองเป็นแบบนี้ฮะเดี๋ยวจิตใจมันจะดีขึ้นแล้วความสุขมันจะง่ายขึ้น มองว่าไอ้การที่เขาปฏิเสธเนี่ยแสดงว่างานนี้มันไม่เหมาะกับเรา ถ้าคุณหลุดเข้าไปทำงานนี้คุณอาจจะเศร้าแล้วคุณจะเซ็งแล้วคุณอาจจะเครียดแล้วคุณอาจจะชีวิตแบบแย่ไปเลยก็ได้นะจริงๆแล้วอ่ะเขาอุตส่าห์มา บอกว่าไม่ไม่รับนี่แหละโชคดีแล้ว สมัครเรียนที่ไหนที่ที่นั้นไม่รับเนี่ยก็แปลว่าโปรแกรมนั้นไม่เหมาะกับคุณ ถึงไปสมัครแล้วไม่มันไม่ได้ไงไม่ผ่านไงแสดงว่าโปรแกรมนี้ไม่ไม่ work ทำแบบนี้นะแล้วเราจะมีจิตใจที่มีความสุขขึ้น คือคือปฏิเสธถูกปฏิเสธอยู่แล้วครับ แต่ถูกปฏิเสธแล้วเครียดเศร้า สิบวัน ยี่สิบ วันมันก็มันก็ไม่ช่วยอะไรให้ดีขึ้นนะเนาะ อ่ะข้อที่เจ็ดนะ ให้ลงแบ่งเวลานะ ไปกับสิ่งที่แบบมันมีความหมายสำหรับเราอะคราวนี้คำว่ามีความหมายของแต่ละคนไม่เหมือนกัน คือถ้าเกิดสมมุติว่าเราไปทำในสิ่งที่แบบว่าโดนบังคับให้ทำตลอดเวลา ร้อย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันก็เครียดมันก็ไม่มีความสุข ลองหาดูว่าอะไรที่มันมันมีความหมายในชีวิตเรา เช่นผมผมยกตัวอย่างที่ง่ายที่สุดที่ผมพอพูดถึงความหมายปุ๊บผมนึกถึงเลยคือ ลูกๆเนี่ย เรามีลูกเนี่ยผมเชื่อว่าทุกคนรักลูกนะแล้วลูกก็คือความหมายในชีวิตเราส่วนหนึ่งอะ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย มีเวลาให้กับลูกมั้งแบ่งเวลาให้กับลูกมั้งอ้าวบางคนบอกโอ้โหผมฟังผมไม่มีลูกทำไง คุณเคยทำอะไรที่มันมีความหมายไหมล่ะเช่นเอาเป็นอาจจะเป็นเรื่องเรื่องสิ่งที่คุณรักสิ่งที่คุณชอบก็ได้ถ้าไม่ใช่ลูกนะผมชอบผมชอบเขียนหนังสือ ผมก็จะมีเวลาที่ทำให้ผมได้เขียน ผมชอบอ่านหนังสือผมก็จะมีเวลาที่ทำให้ผมได้อ่านถามว่าผมอ่านมันยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยหรือเปล่าเปล่าผมก็จะมีงานการการทำเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณลองเลือกสักอย่างสองอย่างก็ได้ครับที่มันมีความหมายที่คุณทำแล้วคุณรู้สึกแบบ โอ้ยไม่ต้องคิดเรื่องเรื่องเงินเลยทำฟรียังทำเลย ให้จ่ายเงินทำยังยังยอมจ่ายเลยอารมณ์แบบนั้นน่ะแบ่งเวลาแบบนั้นบ้างนะถ้าไม่แบ่งเลยเนี่ยเราก็เบิร์นเอาท์เราก็รู้สึกแย่นะครับ ข้อที่แปดนะพยายามเลือกสิ่งที่มันทำสิ่งที่มันสำคัญก่อนเราคุยกับเรื่องนี้มาเยอะมากถ้าใครฟัง Nopadol's Story เนี่ยน่าจะจำเรื่องนี้ได้แบบ แบบผมพูดไม่รู้กี่ร้อยตอน โอ เค อาร์ ก็เป็นเครื่องมือหนึ่งที่ทำให้เราจัดลำดับความสำคัญได้ โอ เค อาร์ ย่อมาจากคำว่า Objective and Key Result นะสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาฟัง เอาเป็นว่ากลับมานะชีวิตเราทำได้ไม่ทุกเรื่องหรอก เพราะนั้นเราต้องเลือกทำบางเรื่องคราวนี้เลือกอย่าไปเลือกแบบสุ่ม มั่วซั่วเลือกไม่ใช่ เลือกทำสิ่งที่สำคัญที่สุดก่อนสำคัญของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันตอบตัวเองครับเรื่องไหนเป็นเรื่องสำคัญถ้าเป็นเรื่องงานเนี่ยอันไหนเนี่ยที่มันเป็น point เป็นประเด็นที่เราต้องโฟกัสแล้วโฟกัสตรงนั้นแล้วลุยตรงนั้นทำให้เรื่องนั้นสำเร็จนะครับ ถัดไปนะ ข้อเก้า เรื่องนี้ก็สำคัญไม่แพ้กันนะคนจะมีความสุขนะร่างกายต้องแข็งแรงเพราะฉะนั้นเนี่ยออกกำลังกายบ้างนะกินนอนออกกำลังกายสามเรื่องเนี่ยเป็นสามเรื่องเบสิกมากๆเลยผมเอาเลือกเรื่องแรกนะทีละเรื่องเลยนะหนังสือไม่ได้เขียนหรอกผมขอแชร์เอง เรื่องกินเนี่ย เอางี้ง่ายๆนะเอาแบบพูดแบบ ถ้าพูดแบบทั่วไปเนี่ยนะก็จะบอกว่ากินให้อาหารให้มีคุณภาพ อาหารให้ดีต่อสุขภาพแต่บางคนก็มันก็ยากใช่ไหมก็อยากกินเอาส่วนตัวอย่างแรกที่ควรลดคือน้ำตาลเอางี้แล้วกัน ลดให้น้อยที่สุดเท่าที่จะน้อยได้ไม่ต้องถึงกับขนาดงดหรอกเพราะว่ามันยากกับชีวิต แต่ลดส่วนตัวนะแต่ก่อนน้ำหนักผมมากกว่านี้ประมาณสิบห้าโลครับลดมาได้เนี่ยหลักๆนะคือการลดการดื่มดื่มน้ำหวาน ผมติดผมติดน้ำอัดลมมากผมบอกได้เลยผมติดมากกินแต่ก่อนเนี่ยซึ่งซึ่งไม่ดีเลยนะกินบ่อยมากกินเยอะมากแล้วมันอ้วน ลดลงเดี๋ยวนี้เกือบจะได้เรียกว่าเลิกเลยก็ได้นะคือน้อยครั้งมากที่จะกิน ช่วยได้ครับช่วยได้ลดน้ำตาลก่อนเลยของหวานๆทำไมผมจะไม่ชอบผมชอบ ผมชอบมากน้ำแข็งใสของหวานน้ำหวานอะไรเงี้ยชอบมาก พยายามน้อยที่สุดเท่าที่จะน้อยได้ก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยค่อยว่ากันอย่างอื่นค่อยว่ากันเนาะ ก็กินนะ นอนนี่เตือนตัวเองด้วยนะเดี๋ยวนี้นอนดึก เดี๋ยวนี้นอนเที่ยงคืนเที่ยงคืนทุกวันเลยซึ่งสำสำหรับบางคนอาจจะไม่ดึกก็ได้นะแต่สำหรับผมมันดึก พอนอนเที่ยงคืนนะตื่นตีตีตีห้าครึ่งหกโมงเนี่ยจะเริ่มง่วงแล้วแล้ววันนั้นจะวันที่เป็นวันที่เราไม่ค่อย productive เลย นอนให้พอครับ ก็พูดง่ายทำยากผมรู้แหละแต่ว่าเอาเป็นว่าผมเชียร์แล้วกันออกกำลังกายไอ้เรื่องนี้ข้อที่สามเนี่ยเป็นข้อที่ผมทำน้อยสุดเลยผมน้อยของผมเนี่ยผมพยายามจะออกทุกวันนะแต่ว่ามันมันบางทีก็ไม่ได้อะบางทีก็วันเว้นวันมั่งอะไรบ้างแต่ผมก็พยายามจะทำโดยการวิ่ง ไม่ต้องวิ่งก็ได้นะใครชอบโยคะใครชอบเดินใครชอบอะไรเอาเหอะขอให้ออกกำลังกายนะถ้าร่างกายเราแข็งแรงนะ โอกาสที่เราจะมีความสุขก็จะเพิ่มขึ้น ข้อสิบนะ ให้เราเลือกใช้เงินฮะให้เราเอาเงินไปซื้อประสบการณ์ที่ดีๆดีกว่าเอาเงินไปซื้อของที่มันไม่มีความหมาย คือบางคนเนี่ยโหของเต็มบ้านเลยสังเกต แล้วไอ้ของนั่นน่ะตอนซื้อมาเนี่ยมีความสุขนะแต่ว่าพอตอนหลังๆก็วางทิ้งวางทิ้งวางทิ้ง เราเสียเงินไปกับพวกนั้นเยอะมากเกินไปละ ผมไม่ได้บอกห้ามซื้อของเลยนะเราก็ต้องมีบ้างแหละของกินของใช้อะไรก็ต้องมีบ้างแต่ว่าลดการซื้อพวกนั้นลงนะแทนที่เราจะมีกระเป๋าแบรนด์เนมทั้งหมดยี่สิบใบเนี่ยลดลง เอาเอาเงินนั้นน่ะเก็บไว้หรือเอาเงินนั้นน่ะไปซื้อประสบการณ์เช่นไปเที่ยวคนที่เรารักดีกว่า เขามีงานวิจัยเยอะแยะนะครับว่าประสบการณ์เนี่ยมันอยู่ใน memory อยู่ในความทรงจำเราเนี่ยได้ยาวกว่าสิ่งของ คุณจำความรู้สึกของการไปเที่ยวกับคนที่คุณรักเนี่ยได้เกือบตลอดชีวิตเลยนะผมบอกให้แต่ว่าไอ้ไอ้กระเป๋าที่ซื้อเมื่อ สิบปีที่แล้วเนี่ยเราลืมไปแล้วด้วย ซื้อเคยมีกระเป๋าใบนี้ด้วยหรออะไรเงี้ยจริงๆนะครับ ข้อที่สิบเอ็ดนะ ให้มีความสุขแม้กระทั่งสิ่งเล็กๆคือจริงๆแล้วมันมันไม่ใช่ เราจะมีความสุขได้ต่อเมื่อเราจะต้องเป็น ซี อี โอ เท่านั้นนะงั้นทั้งชีวิตเราจะไม่มีความสุขเลยแล้ววันที่เราเป็น ซี อี โอ เนี่ยเราอาจจะใกล้เกษียณแล้วมีความสุขอยู่สองปีหมดแล้วตำแหน่ง ซี อี โอ เฮ้ยคุณอยู่ทั้งชีวิตเพื่อสองปีนี้เองเหรอผมว่ามันไม่คุ้มอะ เรามีความสุขในระหว่างทางความสุขกับสิ่งเล็กๆน้อยๆความสุขที่ได้ทำงานความสุขที่ได้ที่ได้ ใครอยากเป็นนักวิจัยก็ความสุขที่ได้ทำวิจัยตำแหน่งศาสตราจารย์เป็นความสุขได้ครับแต่ว่าอย่าไปยึดติดว่าเฮ้ยต้องต้องเป็นศาสตราจารย์เท่านั้นถึงเป็นความสุข มีความสุขก่อนแล้วเดี๋ยวมันมาเองแหละค่อยๆเดินไปฮะเหนื่อยก็พักบ้างหยุดบ้าง เอาเอาเป็นว่าเรื่องเล็กๆอ่ะไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องใหญ่โตเรื่องที่แบบ โอ้โหต้องได้รางวัลอะไรมากมายได้ได้ดีไหมดีครับหวังได้ไหมหวังได้ครับแต่อย่าไปยึดติดนะครับ เรื่องที่ สิบสอง ครับ เขาบอกว่า ให้พยายามใช้ชีวิตในในในรูปแบบที่คุณอยากใช้อะ คือคือข้อนี้ผมรู้ว่ามันมันมันมีข้อจำกัดเวลาเวลาบอกว่าให้ใช้ชีวิตในรูปแบบที่คุณอยากใช้ ก็จะมีคนหลายคนคิดว่าก็ใช่สิอาจารย์ทำได้ ผมทำไม่ได้ ผมรู้ไงข้อจำกัดแต่ละคนมันมีอยู่นะเราเราคงไม่สามารถจะใช้ชีวิตไม่แม้กระทั่งใครต่อใครอ่ะผมว่านะตัวผมเองก็ผมก็ไม่สามารถใช้ชีวิตในรูปแบบที่ผมต้องการ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ แต่ เราทำไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้แปลว่าเราจะไม่ทำเลยดิคือคือบางทีเนี่ยเวลาข้อแนะนำมาเนี่ยมันเหมือนหลายคนชอบคิดว่ามันเป็นศูนย์หนึ่งอ่ะคือถ้าได้ได้หมดถ้าไม่ได้ไม่ได้เลย เขาบอกให้ใช้รูปแบบในในชีวิตที่ที่ตัวเองอยากใช้เฮ้ยฉันทำไม่ได้งั้นแปลว่าฉันศูนย์เลยไม่ใช่นะมันมีระหว่างทางนะมันอาจจะเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ มันมีสเปกตรัมของมันอยู่อะ เพราะฉะนั้นเนี่ยชีวิตบางบางครั้งอ่ะอย่างผมนะมันจะมีบางบางช็อตของชีวิตที่ผมแบบผมไม่ชอบเลยอะยกตัวอย่างการเดินทาง ผมผมเป็นคนชอบสอนนะผมเป็นคนชอบทำวิจัยนะแต่ผมเกลียดการเดินทางที่รถติดมากเลยผมเกลียดมากเลยผมบอกตรงๆ แต่ผมหลบไม่ได้ไง เพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าชีวิตในฝันผมเป็นไงชีวิตในฝันผมตื่นแปดโมง เดินไปสอนห้านาทีถึง อย่างเงี้ยบ้านอยู่ติดมหาวิทยาลัยเลย แล้วก็เดินไปสอนเสร็จกลับมานั่งอ่านหนังสือที่บ้านได้นี่นั่นคือชีวิตในฝันผมทำได้ไหมไม่ได้ ผมไปซื้อบ้านแถวมหาลัยไม่มีใครเขาขายด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมก็ต้องยอมทน แต่ถามว่างั้นแปลว่าชีวิตผมแย่เลยป่ะเปล่าไง ผมก็ยังมีมีชั่วโมงที่ผมยังได้สอนหนังสือผมยังได้ทำวิจัยผมได้อ่านหนังสือผมก็พยายามเอาเวลาที่ผม manage ได้อะเอาเอาเอาส่วนที่ผมสามารถบริหารจัดการได้เนี่ย ได้ใช้ใช้ชีวิตอย่างที่ผมอยากใช้อะผมได้มีชีวิตแบ่งเวลามาอ่านหนังสือมาอยู่กับคนที่ผมรักมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ก็ก็ใช่ครับแต่ละคนเนี่ยผมรู้ว่าเวลาพูดปุ๊บเนี่ยก็เราทำไม่ได้ใช่ไงทำไม่ได้มันไม่ได้แปลว่าต้องไม่ได้เลยไง เอาเอาบางส่วนของเวลาที่มีอยู่ไปใช้ชีวิตในในในรูปแบบที่เราเป็นเนาะอ่ะผมสรุปให้นะสิบสองข้อนะครับ ที่คนที่มีความสุขมักจะทำนะข้อแรกนะรู้จักให้คนอื่นในในสิ่งที่เราให้ได้ข้อสองรู้จักปฏิเสธข้อสามรู้จักขอบคุณนะครับข้อสี่คือมองโลกในแง่บวกข้อห้าคืออย่าไปยึดติดกับความสำเร็จหรือความล้มเหลวมากนักข้อหกคือมองว่าเวลาเราโดนปฏิเสธแปลว่าสิ่งนั้นมันไม่เหมาะกับเรานะครับข้อเจ็ดคือเราลองแบ่งเวลาให้กับกิจกรรมที่มันมีความหมายข้อแปดคือเราเลือกทำในสิ่งที่มีความสำคัญก่อนข้อเก้าคือดูแลรักษาร่างกายให้ดีนะข้อสิบคือใช้เงินซื้อประสบการณ์ดีกว่าการไปซื้อสิ่งของที่ไม่จำเป็นข้อสิบเอ็ดคือเอ่อ มีความสุขกับสิ่งเล็กๆ แล้วก็ข้อ สิบสอง คือให้ใช้ชีวิตในสิ่งในในในรูปแบบที่เราอยากใช้นะครับ ก็ก็ถือว่าเป็นการ conclude แล้วกันนะ กับหนังสือเล่มนี้ที่ผมก็รีวิวมายาวนานระดับหนึ่งทีเดียว ผมเคยรีวิวหนังสือเล่มนี้เป็นเล่มไปแล้วนะครับ แต่ว่าอันนี้ก็หยิบบางบทในหนังสือต้องบอกว่าเป็นบางบทเท่านั้นนะครับ แล้วก็เอามาชวนคุยนะครับ ใครอยากซื้อนะ ผมซื้อมาจากกิโนคุนิยะนะครับ Getting Back to Happy ของคุณ Mark and Angel Chernoff นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ โอเคครับ แล้วเราพบกันใน episode ถัดไปนะครับ สวัสดีครับ
Nopadol's Story, a life changing story.